สวัสดีครับผมวันนี้พวกเราทีม Robotic เท่ากับแจ่วฮ้อนนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับผมระบบAI นะครับที่ตรวจจับหน้ากากอนามัยนะครับผมก็มีเป็นดังนี้ครับไปดูกันเลยครับผม
เริ่มแรกเราจะ train AI โดยใช้โมเดล V4 Tiny 256 เพราะว่าข้อมูลภาพมีความซับซ้อนไม่มาก เราจึงเลือก train บน CPU และนี่ก็คือโมเดลที่เราได้ออกแบบไว้ เราใช้ Image Slice จำลองแทนสายพานลำเลียง จากนั้นเราจะให้ AI ที่ได้ train เอาไว้จำแนกแมสที่ผ่านมาบนสายพาน และหลังจากนั้นเราจะตรวจสอบว่าบนสายพานมีแมสหรือไม่ และถ้าหากมีแมสจะตรวจสอบว่าเป็นแมสที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ หากเป็นแมสที่ไม่สมบูรณ์ ระบบจะแสดงผลว่าแมสไม่ผ่านมาตรฐานและแสดงไฟ LED สีแดง และ output เสียงออกมาเป็นคำว่า bad mask
Bad mask.
หากเป็นแมสที่สมบูรณ์ ระบบแสดงผลว่าแมสผ่านมาตรฐานพร้อมแสดงไฟ LED สีเขียว และ output เสียงคำว่า good mask
Good mask.
ในส่วนของแขนกล แขนกลจะทำงานก็ต่อเมื่อแมสไม่ผ่านมาตรฐาน แขนกลจะทำการคัดแยกแมสออกจากสายพาน ต่อไปจะเป็นการจำลองการทำงานของโมเดลที่ได้ออกแบบไว้
Bad mask. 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 Good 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 mask.
และนี่ก็คือโมเดลของพวกเรานะครับโดยเราเชื่อว่าโมเดลที่ออกแบบและ AI ที่เรา train ขึ้นนั้น จะสามารถคัดแยกแมสได้จริงๆนะครับผมขอบคุณครับ